ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ผมขออัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แต่ละคนนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกคน อยู่รอดปลอดภัย ปลอดจากภัยที่เผชิญกับชีวิตในช่วงนี้ ก็คือโควิด ไม่ว่าจะกลายพันธุ์มาในรูปแบบไหน ก็ขอให้ไม่เป็นพิษเป็นภัย กับพวกเราเพื่อจะได้ใช้ชีวิต ในช่วงความปกติใหม่ ในการประกอบอาชีพการงานได้ตามปกติ มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ในชีวิตทั้งส่วนตัวและส่วนรวมตลอดไปครับ